เรื่องย่อละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมตอนที่ สิบเก้า ออกอากาศวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวันสามสิบเอ็ด เหตุการณ์คือจักรบุกรับข้าวกลับบ้าน จักรรับบทโดยอา อาณัตพล ตัดสินใจรับตัวข้าว ซึ่งรับบทโดยพิมพ์พิมพ์มาดา ไปอยู่ด้วยกัน แต่ข้าวกลับปฏิเสธ แถมยังพยายามยื้อเวลาและขอเลื่อนการเดินทางออกไป จนจักรเกิดความสงสัยและพยายามจี้ถามถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ข้าวปฏิเสธเขาในครั้งนี้ ติดตามชมละครเรื่องตามหารักที่เธอลืม ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลาหนึ่งทุ่มตรง ทางช่องวันสามสิบเอ็ด และสามารถรับชมละครย้อนหลังที่แรกทาง True ไอ ดี ผ่าน สาม ช่องทาง ทั้งแอปพลิเคชัน เว็บ และกล่อง True ไอ ดี ที วี Box